ม สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับจากแฟนมีตหรือยัง กลับแล้วสิ <laughs> ถึง ถึงเขาเรียกอะไร ถึงบ้านหรือยัง สวัสดีค่ะ หนูแบบเหนื่อย อาจจะยมเล็กๆ เอเนจีหมดแล้ว <laughs> มีใครไปแฟนมีตหนูบ้างไหม <laughs> แต่สนุกมาก ใช่ อยากมาขอบคุณหนูแบบมีความสุขมาก ขอบคุณนะทุกคนเลย <laughs> สภาพหนูก็จะยมนิดนึง คือหนูอ่ะ แบบว่าเพิ่งลบแอป เอ่อ ที่เอาไว้สั่งอาหารไป หนูก็เลย เอ่อ มาไลฟ์แป๊บนึงก่อน แล้วค่อย ค่อยไป <laughs> แฟนมีตสนุก ขอบคุณนะ เห็นแบบหลายคนบอกว่าดีมากเลย หนูก็ดีใจมากอะไรเงี้ย ดีใจมาก ก็เป็นเพลงที่แบบว่าเราเลือกมาแบบอย่างดีแล้ว ถึงจะยังมีแบบอีกหลายๆเพลงที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยยังอยากใช้อยู่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นสิบเพลงที่ คือมันจำกัดสิบเพลงใช่ไหม หนูก็แบบกั้นใจเลือก แล้วก็แบบตัดสินใจเลือกมาทั้งหมดในแฟนมีตที่ได้แบบแสดงไปนะคะ สวัสดีน้องแชมกลับถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้ว เมื่อกี้น้องแชมกินข้าวไปนิดนึง เอ้อ ดังจัง ชอบมาก ขอบคุณค่ะ สนุกมากเลย ขอบคุณค่ะ เห็นทุกคนยิ้มแบบ happy มากเลย ที่จริงอ่ะ หนูแบบ มองทุกคนอยู่เสมอนะ แบบอยู่บนเวทีหนูก็แบบ คอยจ้องทุกคน ทุกคนแบบว่ายิ้ม happy หนูดีใจสุดๆเลย ฟ้าสีคราม ใช่ เฉลยแล้วว่าหนูชอบเพลงนี้ แล้วก็เอามาเซอร์ไพรส์ ได้ชุดแบบว่าหนูไปสั่งตัดมา คือตอนแรกอะ ภาพในหัวมันก็แบบว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าออกมาได้แบบนี้ หนูก็แบบอุ๊ยมันน่ารักกว่าที่เราคิดนะเนี่ย ตอนแรกอะคิดว่าแบบมันจะเข้ากันไหมนะ <laughs> เออไปหาน้องแชมทำไมล่ะ ติดงานเหรอ นิดนึงนี่สองชั่วโมงหรือเปล่า <laughs> ไม่ถึง เดี๋ยวหนูไปกินข้าวหิวมากเลย เฮ้ย มีใครได้ของของไอ้ ของแจกเป็นขนมแล้วบ้าง อันนี้น้องแชมเก่งมากเลยครับ <laughs> ใครคนคิดคำนี้บอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เบยครับ อันนี้ก็จะบอกว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอีกว่ะ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มาแฟนมีตกันด้วย สนุกไหมงา เราอ่าน feedback อยู่นะ มีใครแบบอยากรีวิวหรือว่าบอกกันก็บอกได้เลย วีทีอาร์น้ำตาซึมเลย จริงเหรอ คือหนูอะยังอึ้งอยู่เลยที่ทุกคนร้องไห้แบบน้ำตาซึมกันแทบทุกคนน่ะ หนูแบบ <gasps> หนูไม่คิดว่ามันจะทำให้ทุกคนแบบร้องไห้ได้อะไรอย่างนี้ อยากกลับไปดูสุดๆ อยาก อยากกลับไปดูสุดๆแต่ในตาแชมแชมมากเก่งมากค่ะขึ้นค่ะ ส่งใจมาจากที่นู่นใช่ไหม ก็ว่าทำไมมินี่มีแรงเต้น ชอบเซริสมากชอบที่สุดก็คลิปที่น้องแชมตัด ดูแล้วซึมอ๋อค่ะขึ้นนะ <laughs> จำเด็ดแล้วเย้ กินข้าวหมดแล้วแย่งเพื่อนกินด้วย อุ้ยทุกคนคือหนูอะ ฝุ่นเข้าตาครับไม่ได้ร้อง <laughs> เออเออเอเอแกล้งทุกคนละทุกคนร้องไห้ <laughs> ทุกคนหนู ทำอันนี้อยู่ คือหนูอะทำครบแล้วแหละ แต่ว่าหนูไม่ได้ทำเชือกห้อย <laughs> ตอนนี้หนูก็กลายเป็นซอมบี้ไหมพรมตอน <laughs> เยอะมาก ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีอันนี้ด้วย หนูอุตส่าห์นั่งทำตั้งนาน หนูแอบเสียใจที่ว่าวันนี้หนูแบบไม่ได้ให้ทุกคนทุกคนแบบครบครบ เนี่ย อันที่ห้อยเนี่ย หนูก็เลย จัดการสิ่งที่ตัวเองต้องทำอยู่ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมีแบบร้อยกำไรให้พี่ที่ได้รางวัลด้วย เฮ้ย สนุกนะทุกคน แต่หนูเสียใจที่หนูแบบไม่ได้ให้ทุกคนกับมือ <laughs> ตอนแรกอะหนูกำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย หรือว่าหนูแบบเอา เอาตัวที่ ทำเสร็จแล้วอะแจกไปก่อน แต่ว่าก็จะมีบางคนที่แบบอาจจะไม่ได้เจอหนูแล้วอะไรเงี้ย แบบไม่ได้ไปงานหน้าๆของ ซี จี เอ็ม แล้ว หนูก็เลยแบบ ทำไงดีวะ ทำไง ทำไง ตอนนั้นหนูแบบลนมาก คือตอนแรกหนูคิดว่าหนูแบบน่าจะทำ เชือกนิทานตอนเช้าใช่ไหม เพราะว่าหนูก็จะตื่นเช้ามาทำ แต่สรุปแล้วมันก็เกิดปัญหามากมาย อุปสรรคหลากหลาย <laughs> แม้มีบททดสอบ ที่ต้องผ่านไป ทำไมไม่ move on เลย กำลังรอชีพายมาส่งครับ วิ่ง คนรู้ไหมตอนแรกอะหนูคิดว่าเพลงชีสพายอะหนูจะเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาเค้กชีสพายจริงๆอะไปใส่ในเก้าอี้แบบให้สักคนหนึ่งแบบเป็นผู้โชคดีด้วย แต่แบบ <laughs> หนูก็แบบว่า ทำหลายอย่างเกินอะ แบบทำไม่ทันเสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ทุกคนชอบอย่างอื่น ไม่เป็นไรเรามีขนมแม่แล้ว อร่อยไหมมีใครกินแล้วบ้าง แม่หนูทำขาย หนูก็เลยแบบลองถามแม่ดูว่า ตอนแรกหนูจะทำแบบเลือกขนมมาแจกใช่ไหม พี่ชอบของที่น้องชาวทำมากเลยค่ะ คนที่ตั้งใจทำนะ ขอบคุณนะ แต่หนูไม่ได้ยื่นให้ทุกคนกับมือตัวเองอะ ยื่นออนไลน์ ทุกคน เอ้ย เมื่อกี้หนูจะบอกว่า เอ่อ ตอนแรกอะหนูเลือกเป็นแบบ กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไรให้ทุกคนดีอะไรเงี้ย แบบสุดท้าย แล้วหนูก็เลยนึกถึงแม่ของหนูอะไรเงี้ย เขาก็ทำขนมอร่อย แล้วเขาก็แบบว่า แบบ ทำเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็หนูก็นึกถึงเขา หนูก็เลยลองทักไปถามเขาดู เอ้ยเนี่ย ถ้าหนูจะอุดหนุนขนมแม่แบบได้ไหม เอาไปแบบแจกแฟนคลับ แต่ตอนแรกหนูก็กลัวว่าแม่จะทำไหวหรือเปล่า แบบเกือบสามร้อยอันอะไรเงี้ย แม่บอกไหว แม่อยากทำให้ นี่ค่ะหนูไลฟ์นะ <laughs> ใช่ ขอบคุณค่ะ คือดูเหรอ
เป็นเรื่องเปิดเพลง
อ๋อค่ะคุณหนูไม่เห็น เบอร์สุดๆ เย่ๆคือแวร์ชมว่าเก่งมาก เย่ เย่เย่ หวานกำลังดีเลยขอบคุณค่ะ นี่หนูกินเมื่อกี้ด้วย มีใครได้เมนูอะไรไป คือหนูอะน้องแชมได้กลับมาสองเมนู ได้สั่งอันนี้ ฮิปปี้ หนูได้อันนี้มามันคืออะไรนะ คือหนูอะแม่คือ create ชื่อเมนูแบบ เยอะมากแบบอันนี้อันนี้อันนี้ตะโก้สาคู ข้าวโพดอ่อนจำได้ แล้วมันมีอะไรนะตะโก้เผือก ก็มีวุ้นกับน้ำหอมมะกะเพราน้ำหอม <laughs> อัญชัน คือแบบชื่อแม่ create มาก ขอบคุณแม่มากเลยที่ทำแบบเยอะมากขนาดนี้น่าจะตื่นเช้าแน่เลย เก่งมากที่ชอบทุกอย่างในวันนี้เลย ขอบคุณคุณแม่น้องแชมป์ด้วย ใช่หนูแบบดีใจมากที่มันออกมาอย่างดี แต่ว่ามันติดที่ว่าหนูจะไม่ได้ทำสายห้อยอันนี้ หนูขอโทษทุกคนที่ไม่ได้วันนี้ด้วยนะ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ยื่นให้กับมือ แต่ถ้าใครมาพรุ่งนี้ มารับได้นะ หนูจะทำให้เสร็จภายในคืนนี้เลย น้องแชมป์หยิบให้อันที่กิน อ๋อเหรอ อันไหนอ่ะ สั่งอันนี้เหรอ ให้หนูลดน้ำตาลไงแต่หนูอันนี้เป็นแบบข้อยกเว้น <laughs> วันนี้เราไม่ได้กินอะไรทั้งวันนอกจากชาแล้วก็ข้าวเมื่อเช้า ก็เลย หิวมาก ต้องเติมน้ำตาล วันอาทิตย์รับได้ไหม ได้สิคะ แต่ว่าหนูอ่ะ ยังไม่ชัวร์จำนวนคน แต่ว่าเขาเขียนมาให้หนูนะว่าใครรับไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย <laughs> มีชื่อ มีเบอร์โทร โอเคค่ะ แล้วมีที่นั่ง <laughs> ฮัลโหล <laughs> มารับใหม่ได้ไหม หนูยื่นให้ <laughs> คือตอนแรกอะหนู หนูใส่เสื้อกลับด้าน อ้าว อย่าบอกใครเชียว คือที่จริงมันเป็นเปิดไหล่ด้วยแหละ แต่หนูขี้เกียจ <laughs> ใช่ใช่ คือตอนแรกหนูแบบว่าไม่อยากแจก วันนั้นเพราะวันนี้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าบางคนอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนมีคนที่ไม่ได้จะมาเจอหนูแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยตอนแรกบอกว่า เอ้ย หรือว่าเอาให้คนที่แบบคิดว่าตัวเองจะไม่ได้เจอหนูอีกแล้ว แบบไม่ได้เจองานไหนอีกแล้ว แบบรับวันนี้ได้ไหม แต่สรุปก็เอาอันที่หนูทำเสร็จอะไปให้อะไรอย่างงี้ น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด แต่ก็อยากมา ขอโทษอีกครั้ง หนูพูดไว้แล้วแท้ๆว่าหนูอยากทำให้เสร็จให้ได้ อุตส่าห์อดนอนแอบ แอบน้อย <laughs> น้อยยิ่ง น้อยยิ่งมาก <laughs> ฮ่าฮ่าไม่เหมือนใครอุ้ยแต่เมื่อกี้พี่พี่เออาร์เขาเดินมาเขาบอกว่าอุ้ยแจกแค่อันนี้ก็ได้นี่นาแต่ว่าให้แฟนคลับ แบบซื้อพวงกุญแจที่ชอบก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะแฟนคลับหนูต้องได้รับ เหมือนกัน <laughs> หนูต้องให้ให้ครบ นี่ไงเราเฉลยได้แล้วมันคือพวงกุญแจ นี่ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่คือหนูอะแอบห้อยไปงานนะเผื่อแฟนคลับจะแอบเห็นเพราะว่าหนูเคยให้ดูอันนี้ใช่ไหมแต่ไม่มีใครทักหนูก็แบบอุ๊ยโป๊ะ แล้วตอนแรกอะหนูหนูเผลอเอาหยิบเข้ามาในไลฟ์ด้วยไลฟ์หนึ่งไลฟ์ไหนสักที่แล้วแบบอุ๊ย แอบเก็บ <laughs> แล้วก็ไม่ทัก <laughs> เนียนปะ <laughs> เนียนเป็นแบบนี้แล้ววิธีการนะคะมาสอนห้อยกันดีกว่า หนูจะอดหลับอีกหนึ่งวัน <laughs> นี่นะคะ เราคือหนูไม่ได้มัดอันนี้ไปให้เพราะว่าเผื่อทุกคนแบบอยากเอาไปผูกกับอะไร คือตอนแรกหนูกะว่าจะแบบ เอ่อ มัดให้มันเป็นแบบห่วงเลย แต่ว่าก็กลัวทุกคนแบบ ไม่รู้ว่าอะไรจะได้ใช้ได้หลายๆแบบ จะได้ไม่ต้องเป็นแค่พวงกุญแจ เผื่อไปห้อยไปมัดไปอะไรอย่างนี้ อีกทำเป็นโบก่อน มัดเป็นโบ แต่ถ้าใครกลัวมันหลุดอ่ะ ก็มัดหลายทบได้ คือมันเป็นของทุกคนแล้ว ทุกคนจะทำอะไรกับมันก็ได้ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการ อุ๊ย นี่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เอา เอาจับแบบนี้ แล้วก็เอามาวางที่สาย หรือว่าอะไรที่เราจะห้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องอ่ะ มุดเข้าไปในห่วงนี้ แล้วก็ดึง ชุบชุบตาดา เสร็จแล้ว แล้วก็จะห้อยไว้อย่างนี้เลย ทำเป็นรูปไว้ใจด้วย แล้วหนูก็แบบเลือกหน้า ตอนแรกหนูแบบเลือกหน้าอยู่ว่า หนูจะทำหน้ากี่แบบดี สรุปก็มีแบบตาขีด ตาขีดนี้ แล้วก็มีตาตากลมๆ ดีใจที่วันนี้อยู่ตรงนั้นนะคะ จะรักษาความทรงจำอย่างดี ใช่ <laughs> คือแบบหลายอารมณ์มาก แต่ดีใจมากนะที่ทุกคนมา นี่มีตาขีด แต่หนูก็ไม่ได้ฟิกซ์ขนาดนั้น แบบบางอันตาก็เป็นอันนี้ปากยิ้มแบบนี้ บางอันก็แบบปากยิ้มแบบนี้ แต่ตาอันนี้จะได้แบบหลายๆแบบ ต้องสุ่มนะคะว่าใครจะได้แบบไหน ก็คือถ้าสมมติว่าได้หน้าไหนน้องแชมทำหน้านั้นให้ทุกคน <laughs> ให้คนนั้นให้คนนั้น <laughs> บอกกันด้วยได้ไหมว่าแบบได้ตัวไหนไปอ่ะ หนู หนูอยากรู้มากเลยว่าแบบแฟนคลับคนไหนได้ตัวไหน <laughs> อันนี้เชือกสีเหลืองใส่ใช่อันสีสีเข็ดไหม ไม่ใช่ น้องแชมซื้อใหม่ อันนี้เป็นเชือกสีเหลือง อันที่ร้อยง่าย แล้วก็มีสีเขียว เอ๊ะ Pink color มีสามสีนี้นะคะ แต่วันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสีชมพู เพราะว่าน้องแชมนั่งทำตั้งแต่ เอ่อ ช่วงแรกๆที่แบบมาให้ทุกคนดูอะ ใช่ ไปนั่งทำบนเครื่องบิน จนหมดม้วน หมดม้วนบนเครื่องบินจำได้ อุ๊ย อันนี้ของแฟนคลับต้องเอาออกก่อน แอบจิกละ <laughs> ให้ยักไหม มีแต้มชมพูด้วย เพราะฉะนั้น ที่เหลือตรงนี้หนูจะต้องทำพวงกุญแจให้น้องให้ได้ ที่กำลังบินกลับนะ ต้องปิดมือถือขอบคุณนะ อุ้ยเดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ หวังว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีนะ หนูจะต้องไปและ หนูไปตอนสิบห้าแล้วกัน ให้ไปนะทุกคน เออ ใช่ใช่ แล้วก็ เออ เขาเรียกว่าอะไร ใครที่มาพรุ่งนี้ก็สามารถติดต่อมารับได้นะคะ <laughs> กลัว กลัวทุกคนได้ไม่เท่ากัน <laughs> ทุกคน แบบเป็นห่วงความรู้สึกอะ <laughs> เพราะว่าหนูบอกว่าหนูจะให้ใช่ไหม แล้วไม่ได้ให้ หนูก็เลยค่อนข้างที่จะลืมไปว่าไม่ต้องมัด ก็เลยค่อนข้างที่จะงงหงิ่งในใจมากเลย อ้าว ทำไมเพิ่งกลับมา อ๋อ ได้ตาขีด จริงเหรอ จริงเหรอ ฮะ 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 กรี๊ดดีกว่า โอ้ my god เหลืองอ๋อยมาอีกแล้ว ว้าว ใช่ ว้าว ว้าว หนูจีบสีเหลืองอยู่พอดีเลย ว้าว นี่ ขอบคุณไว้ใจทุกคนนะ แล้วก็พี่ๆ คุณป้าข้างบ้าน ท่านอื่นๆที่เอ็นดู หรือว่าแฟนคลับเพื่อนๆที่มาวันนี้ เฮ้ย หนูแบบ ตอนนี้หนูเบลอเล็กน้อย ที่จริงหนูรู้สึกเยอะมาก แต่หนูแบบ ไม่รู้จะพูดออกมายังไงดี แต่ว่ารู้สึกขอบคุณมากจริงๆ แชมจิกกี้ <laughs> ใช่ พรุ่งนี้มีชุดแชมจิกกี้ด้วย อ๋อ แล้วก็สิ่งที่หนูจะต้องทำคือหนูจะต้องลงชุดแซดคิวปิด ไก่ทอด <laughs> ไก่ทอด <laughs> กินข้าวด้วยนะ อยู่กันแบบเกือบสี่ชั่วโมงใช่ไหม หรือสี่แล้ว นานมาก ยาวนานมาก หนูกำลังจะทำอะไรนะ อ๋อ ต้องลงชุด ลงชุดว่ารอบที่ชนะได้เป็นแซดคิวปิด เดี๋ยวหนูจะลงหลังจบไลฟ์ น้องแชมห้ามลืม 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 <laughs> ทำไมสวัสดีวันสงกรานต์ ยังค่ะ ยัง Happy Birthday ไหม โอเค โอเค ขอเค หนูรู้ละ หนูรู้แล้วว่าหนูลืมอะไร หนูลืมเค้ก แต่ว่าพี่ทีมงานน่าจะเอากลับมาให้ หนูต้องไปถามพี่เขา เอ้ย วันนี้แบบหนึ่งวันพันเหตุการณ์ของหนูมาก เมื่อวานหนูหลับตีห้าเหมือนเดิมใช่ไหม หนูก็แบบเบลอออกสุดๆเลย ไม่ <laughs> ไม่นะ ดีใจที่ได้เจอน้ำใจในตัวน้องแชมป์รอบที่เก้าสิบเก้า เฮ้ย แล้วหนูก็มีคำถามค่ะ ก่อนที่หนูจะลืมอีก หนูอยากรู้ว่า วี ดี อาร์ ที่ทุกคนได้ดูอะ ทุกคนอยากให้หนูลงไหม หรือว่าอยากให้มันอยู่แค่ในแฟนมีต อืม หลายคนก็บอกว่าอยากให้ลงนะ หนูกำลังคิดอยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่ ทุกคนว่าไงดี อยากขอความคิดเห็นหน่อยค่ะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลย ลงลงลงอยากดู ลงลงจ้า <laughs> ลงเลย แล้วแต่เลยอยากให้ลงครับ จริงเหรอ หนูเขินนะ <laughs> คือทุกคนรู้ไหมเทคที่หนูถ่ายอ่ะ เป็นร้อยนะ คือตอนแรกอ่ะแชมอ่ะ เอ่อ เขียนก่อน โน้ตไว้ก่อนว่าแชมจะพูดอะไรบ้าง เกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แชมก็เขียนแบบชุบๆๆๆมา แต่ว่าแบบช่วงวันอื่นๆอ่ะ แชมไม่แต่งหน้าเพราะพักหน้าอยู่ แล้วก็ทำพวกนี้ไปพลางๆอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วพอวันที่ไปบัสกิ้งเมื่อวานอ่ะ แชมก็เลยอัด อัดอันนี้ แล้วแชมก็พูดอยู่อย่างนั้น <laughs> จื้อ แล้วมันดึกมาก ไม่รู้พูดรู้เรื่องไหม แต่แบบทำทุกคนร้องไห้ได้ก็แบบ yes <laughs> นี่เป็นไอดอลของคุณได้หรือยังคะ ตลอดไปเลย บอกแล้วว่าเป็นได้ถ้าไม่ลืม <laughs> If I deserve I will put it under a chair. <laughs> เอ้ยเกือบเอาไปทำจริงๆแล้วนะเนี่ย หนูเกือบทำแล้วเนี่ย เอาไว้งานหน้าๆนะคะ อันนี้หนูให้เยอะแล้ว ไม่อยากให้โฟกัสอันอื่นนอกจากขนมแม่ <laughs> เย้ ไม่ร้องหรอกนะฮึบไว้อยู่ ใครเขาร้องกันไง <laughs> อุ้ย ขอบคุณที่แบบรักหนูขนาดนี้นะ จริงๆนะทุกคนหนูพูดคำเดิมหนูยังติดตา แบบภาพแฟนคลับที่เขาแบบยิ้มแล้วเขาก็แบบเฮฮาไปกับแฟนมีตอยู่เลยอะ แบบเขากรี๊ดเขาแบบเชียร์เขาแบบเย่โบกมือให้หนูอะภาพเขายังอยู่แบบในตาหนูอยู่เลยอะ คือหนูอยากแบบเช็ดตาตัวเองแบบถ่ายเก็บไว้ด้วยซ้ำ <laughs> แต่มันทำไม่ได้ มันก็จะอยู่ในความทรงจำหนูตลอดไปเหมือนกัน น้ำตาไหลแต่เก็บทรงฮะ <laughs> เห็นนะบางคนง่ะ <laughs> แล้วหนูก็ชอบช็อตที่ทุกคนร้องฟ้าสีครามให้หนูมากเลย คือตอนแรกอะหนูแค่แบบ แค่จะ จะแบบเขียนเป็น ที่ตรงนี้ที่ที่เราพบกันในวันที่ฟ้าอะไรเงี้ย แบบว่าอยากบอกเป็นคำพูดด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนท่องเนื้อเผื่อแบบว่าบางคนก็อาจจะคาดไม่ไม่คาดคิดว่าหนูจะใช้เพลงนี้ใช่ไหม ใช่ หนูก็เลยแบบทำอันนี้ให้ทุกคนดูก่อน <laughs> เปิดวนๆไปให้หลอน <laughs> ใช่ เสร็จแล้วอ่ะก็ออกไปร้อง แล้วก็พอร้องจบ ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบร้องคลอไปกับหนูด้วยอะไรเงี้ย มันแบบเป็นภาพที่ ที่แบบอบอุ่นมากเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย หนูเห็นคนนึงพูดว่า member ร้องเพลง แฟนคลับร้องไห้ <laughs> member ก็ร้องไห้เหอะ ชอบฟ้าสีครามเหมือนกันเพิ่งรู้ว่าหนูชอบ หนูก็เพิ่งรู้ว่าทุกคนชอบนะ จริง หนูก็เพิ่งรู้ว่าทุกคนชอบ ทุกคนที่จริงอ่ะ หนูวันนี้ใช่ไหม หนูจะเล่า หนูจะเล่า เออ มันมีคาฮูทเกมที่หนูอ่ะเตรียมไว้จะเล่นกับแฟนคลับใช่ไหม แล้วมันก็เหมือนแบบ มัน มันสามารถเล่นเครื่องหนูได้นะ แบบในแพทไอของหนูได้ แต่ว่ามันไม่สามารถเข้าจากคอมของพี่ทีมงานได้ เพราะว่ามันต้องไปฉายจอใช่ไหม มันแบบเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินใช่ไหม แล้วหนูก็แบบ อุ๊ย เอาไงดี แบบนั่งคิดกับพี่เพื่อนๆพี่ๆตอนนั้นเลยว่าแบบ อุ๊ย เราจะเล่นยังไง แบบกลัวแฟนคลับคนอื่นไม่สนุก พวกเราก็เลยแบบ โอเค งั้นเราจะต้อง entertain ให้แบบถึงทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ให้ได้อะไรเงี้ย คือ ใช่ หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าอีเมลไม่ได้ คือหนูอ่ะใช้อีเมลตัวเอง ใช้อีเมลเดิม แล้วก็ใช้รหัส ปกติที่หนูใช้อะไรเงี้ย แต่มันเข้าไม่ได้อ่ะ มันเข้าคอม คอมของพี่ทีมงานไม่ได้ มันก็เลยไม่สามารถแบบฉายจอได้ หนูก็อูอุงอิงในใจมาก อุตส่าห์ตั้งใจทำให้ อยากให้ทุกคนได้เล่นอะไรเงี้ย อืมมันไม่ได้เกี่ยวกับซื้อพรีเมียมไม่พรีเมียม เพราะว่าที่หนู เอ่อเล่นที่ตั้งค่าของหนูอ่ะ มันเล่นได้ประมาณสองร้อย สองร้อย ห้าสิบมั้ง เยอะๆเลยอ่ะ เยอะๆเลย แต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ สองร้อย สามร้อยนี่แหละ จำไม่ได้ แต่ว่ามันติดที่ว่ามันเข้าอีเมลของหนูไม่ได้ในคอมของพี่ทีมงาน มันก็เลยไม่สามารถฉายจอใหญ่ได้ เพราะว่าแพดไอมัน มันไม่สามารถเชื่อมกับแบบ จอได้อะไรเงี้ย มันเป็นปัญหาที่แบบว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย อุปสรรคหลากหลาย <laughs> หลากหลายจริง <laughs> มันทำถึงมาก ออกไปเล่นเกมยังกลับไป present งานตื่นเต้น <laughs> จริงปะ เฮ้ย แต่ทุกคนตอบถูกเยอะหรือเปล่า ตอบรู้ใจน้องแชมป์หรือเปล่า คือแบบมีข้อที่แบบหลอกๆเยอะใช่ไหม หนูก็แบบ ต้อง หนูก็คิดแล้วว่า อุ๊ย แฟนคลับต้องแบบว่างงกับบางข้อแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แบบอยากแกล้ง <laughs> อยากแกล้ง มีพี่คนนึงโดนหนูไปแล้ว หนูเขียนว่าจังเก้นปีแรกใช่ไหม แต่หนูแปะรูปจังเก้นปีที่สองไป แล้วเขาก็ค่อยเขวเลย เขาก็คิดว่าแบบ ตามรูปที่หนูแบบแปะไป <laughs> โดน <laughs> เอ็นดูความเลี่ยงคำ <laughs> อ๋อ และเดี๋ยวอย่าอย่าให้เสพอย่าลืมสลับเสื้อนะ จริง เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนก่อน ใส่เสื้อกลับด้านหนูเพิ่งรู้ อย่าไปบอกใครเชียวนะเป็นความลับระหว่างเรา ระหว่างไลฟ์นี้เท่านั้น <laughs> อันนี้น้องแชมเก่งมาก ขอบคุณนะ หนูดีใจอ่ะ อยากจะร้องไห้ แต่หนูไม่มีแรงที่จะร้องไห้ คนก็กินข้าวด้วยนะคะ ถ้าคำถาม ตอบคำถามถูกแต่เสีย อ๋อเหรอ แพ้ไปชุคานิ้งเหรอ อ่า เพราะว่าตอนนั้นน้องแชมไปเปลี่ยนชุดไง เฮ้ย แต่ก็ถือว่าแบบโชคดีนะ เพราะว่าเราได้อันนี้นี่ สุ่มได้เลขที่นั่งนี่ <laughs> เอ็นดู รู้ทันกันแค่นี้พอ อ๋อ ใช่ รู้กันแค่นี้พอ แน่นอนค่ะ ทุกคนหนูจะไปจริงๆแล้ว หนูจะไม่โอเอแล้ว หัวใจของแชมพูมีแต่ความสุข ขอบคุณนะ อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกัน ทุกๆตอน ทุกๆ part ของชีวิตเลย ไว้ วี ที อาร์ หนูจะเอาลงให้ก็ได้ แต่ขอหาเรื่องงามยามดีก่อน เฮ้ยทุกคนแล้วหนูมีความรู้สึกหนึ่งด้วย หนูรู้สึกว่า พี่ก็ไปยิงฉุบแพ้คะนิ้งคะนิ้งเก่งเกิน <laughs> จริงปะ แชมป์ควีนสังเกต เอ่อ หนูจะพูดว่าอะไรนะ หนูจะบอกว่า หนูรู้สึกว่า ตอนที่หนูไม่ได้จัดแฟนมีช่วงคริสต์มาสอะ แอบเป็นความโชคดีอยู่นะ เพราะว่ามันแบบ มัน มันเป็นวันนี้แล้วซึ่งเป็นแบบ ช่วงเวลาที่มัน ลงตัวทุกอย่าง เรื่องเพลง เรื่องเพื่อน เรื่องหนูเอง เรื่องแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย ถึงบางคนอาจจะแบบไม่ว่างเพราะว่ามันก็เป็นวันธรรมดาใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่า ถ้ามันแบบไม่ใช่วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นวันไหนแล้ว มันเป็นแบบ โมเมนต์ที่แบบสวยงามที่สุดแล้ว ถ้าที่แบบว่าเราจะสามารถทำมันขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งต้องเป็นวันนี้จริงๆ สิบห้า สิบห้า สิงหาคม มีใครตอบว่าน้องแชมป์เกิดวันนี้ไหมคะ <laughs> วันที่สิบห้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด <laughs> ขำมาก แบบคลาส stage grad ใช่เพราะว่าหนูอ่ะมีความฝันว่าหนูอยากมี stage grad แล้วก็อยากมีซิงเกิล grad ของตัวเองอะไรเงี้ย คืออยากอยากมีหลายอย่างที่แบบว่าโฟร์ตี้สามารถทำได้ด้วยความโลภของหนูเอง <laughs> แบบอยากทำทุกๆอย่างเลยที่สามารถทำได้ แล้วมันแบบไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกแล้ว หนูก็เลยแบบตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ เราสามารถทำได้ก็คือตอนนี้แหละ ก็เลยแบบลงทุนทำทุกอย่าง แจกของเยอะๆ ทำชุดด้วย อุ้ยหนูไปเลือกผ้าเองเลยนะ แล้วก็แบบเลือกร้านเองเลย คุณป้าเขาแบบใจดีมาก คุ้มค่าที่รอเนาะ ใช่ รู้สึกแบบคุ้มที่รอมากๆเลยอะ แล้วก็ทุกคนบอกว่ามันดีมาก แล้วก็มีความสุขมาก หนูยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ คุ้มค่าที่รอ ใช่ แล้วก็แบบตอนเปิดใช่ไหม ก็เปิดมาด้วยแบบน้องแชมที่เปิดตัววันแรกอะไรเงี้ย ทุก <laughs> คนขำ แต่หนูได้ยินทุกคนตอบหนูนะ ถ้าทุก ถ้าหนูทำมือแบบนี้ ให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าแชมพูนะคะ แล้วทุกคนก็ตอบได้ แชมพู หนูได้ยินจากหลัง <laughs> หลังเวที น่ารักมากเลย ทุกคนก็เก็บโมเมนต์นี้ไว้ดีๆนะคะ เก็บว่าตัวเองยิ้มเยอะขนาดนี้ในแฟนมีตน้องแชมวันนี้ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณนะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ ดีใจที่ได้รู้จักด้วย วันนี้เป็นแฟนมีตแรกและสุดท้าย แต่ว่าเราก็ยังได้เจอกันอีกนะ ลาเจอทุกคนก็คือพรุ่งนี้ แล้วก็งานอื่นๆที่ประกาศไปนะคะ อันนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากเลย จะจดจำไปตลอดเลย ไอดอลในใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โล่งแล้ว เหลืออันนี้อีกนิดนึง แล้วก็จะโล่งต่อแล้ว ขอบคุณนะ แชมปี้ใหม่พงสู้ๆครับ เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> ได้เลย หนูยอมอดนอนได้ <laughs> เพื่อทุกคน แชมพู graduation ceremony เอ้ย <laughs> no <laughs> fan meeting มันเป็นการแบบพบเจอกับคนที่เรารัก มันไม่ได้แบบ grad ceremony ใดๆ เรา ceremony กับเพื่อนๆไปแล้ว <laughs> กินข้าวได้นะ พักผ่อนได้เลย บ๊ายบาย พักผ่อนนะ ไว้จะมาเขียน เขียน เขียนเหมือนกัน <laughs> แต่ขอทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน ให้เจอกัน วันนี้เก่งมากเลยนะ รักน้องแชมไม่เจ็บสักวัน รักทุกคนด้วย รักไว้ใจมากๆ ไว้เจอกัน วันนี้หนูก็ยิ้มเยอะสุดๆด้วย ทุกอย่างที่มันเหนื่อยมาหนูแบบหายเหนื่อย ได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Good night เจอกันพรุ่งนี้อย่านอนดึกนะคะ หนูเอง <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายขนมด้วย ขนม บ๊ายบายขนมนี่คือของแจก ขนมแล้วก็พวงกุญแจ อุ๊ย หนูทำตกไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ชึบ นิ้ว บ๊ายบาย ถ้าใครได้ของแจกไปแล้วก็ลองอวดกันบ้างนะ อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนได้ตัวไหนไป แล้วก็ได้สีอะไรไป แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสีชมพู ไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ พักผ่อนแล้ว มั้ง บ๊ายบาย จริงๆ